หนังสือนิทานฟรุตตี้ขบวนการเด็กดีมาแล้วค่ะ ช่วยสร้างเสริมปลูกฝังนิสัยเด็กดี พบกับเรื่องราวแสนสนุกสองภาษา และยังช่วยเพิ่มพูนความเก่งและฉลาดด้วยเกมฝึกสมองประลองปัญญาในเล่มอีกด้วย เรียนรู้อย่างมีความสุขครบครันด้วยเรื่องราวสนุกสนานของพวกเราชาวฟรุตตี้กันนะคะ
นิทานให้มากกว่าความสนุกสนาน นิทานกระตุ้นให้เด็กเกิดจินตนาการ มาพบกับนิทานรูปแบบใหม่ที่จะนำเด็กๆเข้าสู่โลกแห่งจินตนาการ ด้วยภาพเสมือนจริงทำให้เด็กๆสนุกสนานและเกิดการเรียนรู้ ช่วยฝึกทักษะด้านภาษา ด้วยเนื้อหาสองภาษา ไทยและอังกฤษ พร้อมคำศัพท์ให้ความรู้ด้วยเรื่องราวน่ารู้ท้ายเล่ม พร้อมด้วยซีดีนิทานแสนสนุก ผจญภัยไปในโลกแห่งนิทานกับสกอล่าสื่อการศึกษาพัฒนาการเรียนรู้ของเด็กๆ ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรสกอล่า อาณาจักรแห่งการเรียนรู้ของเด็กๆ สนุกสนานไปกับสื่อพัฒนาการเรียนรู้ด้วยการ์ตูนเพลง และนิทานแสนสนุก หลากหลายเรื่องราวที่เต็มไปด้วยสาระน่ารู้ที่มีประโยชน์ เสริมสร้างนิสัยเด็กเก่งและเด็กดี โอ้โห ว้าว เพื่อลูกน้อยฉลาดเก่งดีและมีความสุข เลือกสื่อการเรียนรู้ของสกอล่าค่ะ
สกอลา